สวัสดีครับพบกับเบิร์ธโตโยต้านะครับวันนี้ก็ที่เราเห็นนะครับเหมือนตอนต้นคลิปนะครับที่รีวิวรอบคันนะครับผมก็คือตอนนี้เบิร์ธจะมา present นะครับในเรื่องของตัวเจ้า Fortuner คันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปูนะครับผมและครอบครัวมากๆเลยนะครับโชคชาร์เตอร์อยู่ที่สีคิ้วนะครับที่อนุญาตนะครับให้นำรถคันนี้มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับก็เลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับส่งมอบรถจริงนะครับผมคันนี้นะครับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับเป็นรุ่นคุ้มค่าที่สุดนะครับผมก็คือตัวนี้เป็นรุ่น Leader G นะครับ 1,371,000 นะครับสีขาวมุกเนี่ยบวกอีก 12,000 บาทนะครับเฉพาะสีนะครับคันนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเรามาดูนะฮะจากฝั่งนี้เลยนะครับมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับมา ตัวนี้นะครับคันนี้นะครับผมมีการนะครับเปลี่ยนนะครับไฟหน้านะครับเป็นเจ้าไฟนะครับผมตัว L นะครับเป็น Triple L นะครับผม2ฝั่งนะครับหรือจะเรียกตัวก้างปลาก็ได้นะครับจากไฟโปรเจคเตอร์ปกตินะครับที่เป็นเส้นเดียวนะครับตัวนี้ พี่ปูนะครับสั่งเปลี่ยนเป็นของแท้เลยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมชิ้นหน้าตัวนี้นะครับมีการทำนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นฝั่งของ GR Sport เหมือนตัว 1.9 ล้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีนะครับว่าทำแบบนี้แล้วนะครับมีข้อดียังไงบ้างเนาะนะครับสำหรับตัวชิ้นหน้านะครับตัวนี้สามารถเลือกเขี้ยวได้ด้วยนะครับว่าต้องการเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับหรือสีดำก็ได้นะครับอันนี้พี่ปูบอกว่าอยากได้เป็นสีขาวมุกเหมือนกับตัวรถนะครับจัดให้นะครับผมเชิญทางนี้เลยครับ ทางนี้ครับนอกจากนั้นนะครับด้านหน้านะฮะอันนี้ยังมีเรื่องของเปลี่ยนโลโก้นะครับตัวนี้นอกจากสวยหรูดูดีแล้วนะครับเป็นโลโก้แก้วตัวนี้แล้วยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะครับดูตรงนี้ต่อนะครับแผ่นแบต GR นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ดูความสวยงามนะครับเชิญทางนี้เลยครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นเดิมๆนะฮะรถจะเป็นล้อขอบ18นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็น20นะครับลายตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับอันนี้พี่ปูเป็นคนเลือกเลยนะครับเรามาชมกันนิดนึงนะครับตัวนี้ขอบ20ครับโอ้เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับยางเป็น265ครับแก้ม50นะครับขอบ20นะครับผม เป็นลายตัวนี้โอ้โหแบบเท่มากนะครับเชิญทางนี้เลยครับ เชิญเลยครับตัวนี้นะครับรถเป็นแบบระบบ smart key นะครับตรงมือเปิดตัวนี้นะครับสามารถนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นมือเปิดสีดำก็ได้นะครับหรือให้เป็นโครเมียมเหมือนเดิมแบบนี้นะครับพี่ปูบอกว่า ขอแบบพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับเป็น smart key แบบนี้นะครับเชิญเลยครับนี่ตัวนี้ล้อด้านหลังนะครับ รวมถึงนะครับตัวนี้ได้มีการติดตั้งนะครับผมประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะครับ นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับใช้งานง่ายนะครับรวมถึง control ด้วยรีโมทได้ด้วยนะครับโอเค ตรงนี้นะครับรถจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับถอย4จุดนะครับผมบริเวณนี้นะครับเชิญเลยครับ นี่ครับ นะครับแน่4จุดนะครับเราปิดลงมาก่อนนะครับแค่กดตรงนี้นะครับแค่นี้เองนะครับ รถนอกจากมีเซ็นเซอร์หลังแล้วนะครับยังมีในเรื่องของตัวกล้องถอยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ โลโก้ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้นอกจากสวยงามดูพรีเมียมแล้วนะครับยังง่ายในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ต้องมีซอกนะครับหรือว่าให้มีฝุ่นเข้าไปเกาะด้วยนะครับเชิญทางนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับทำเป็นท้าย GR Sport นะครับพร้อมแผ่นแบตของแท้ตรงนี้นะครับเชิญเลยครับ ด้านในครับดูครับสวยงามนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับหลังคาดำนะครับและเรียบร้อยนะครับรวมถึงทำตรงบริเวณกระจกข้างด้วยนะครับรถก็จะมีระบบนะฮะ ตัวนะครับพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับผมแน่นอนครับผมประหยัดกว่าเครื่อง 2008 แน่ๆนะครับตัวนี้หน้าตานะครับดูหล่อเหลาเหมือนตัว 1899 เลยนะครับถ้าเป็นตัวสีขาวมุกก็เป็นตัว1.9 ล้านนะครับ1.9 ล้านกว่าๆนะครับ ข้อดีนะครับหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับที่ต้องซื้อรถระบบ 4 wheel ถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานนะครับจะมีเรื่องของการดูแลนะครับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายทุกๆประมาณ 40,000 โลเนาะครั้งละประมาณ 10,000 บาทนะครับสามารถเก็บตังค์นี้ไปเที่ยวได้นะครับ รถตัวนี้นะครับทุกรุ่นนะครับจะเป็นตัว smart key นะครับแบบนี้มีให้ 2 ดอกเลยนะครับผม 2 ดอกเลยนะครับเวลาเข้ามาที่ตัวรถนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้นิดนึงนะครับ เรามาดูด้านในนิดนึงนะครับเวลาเปิดนะครับล็อกปลดล็อกเรากดแค่ตรงนี้เลยครับผมนี้ล็อกนะครับผมปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกจะเป็นเสียงติ๊ดๆ2ครั้งนะครับ ด้านในนะครับรถของเรานะครับทุกรุ่นนะครับเจ้าตัว Fortuner นะครับตัวนี้จัดเต็มมาแล้วนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัย 5 ดาวนะครับตัวนี้ถุงลมนิรภัยนะครับมีให้ถึง 7 ตำแหน่งเลยนะครับ7 ตำแหน่งมีตรงไหนบ้างนะครับคนขับมีหน้าอกหัวเข่าครับผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผมม่านด้านข้างนะครับแล้วก็ถุงลมในเบาะซ้ายขวานะครับทั้งหมด 7 ใบนะครับ ตัวนี้เราจะได้นะครับรวมถึงนะครับเจ้าเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะ อันนี้ได้ยกสูงต่ำนะครับทั้งคู่เลยนะครับทั้งผู้โดยสารนะครับแล้วก็คนขับเลยนะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับกระจกนะครับนอกจากนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเราจะได้กระจกออโต้นะครับทั้งหมด4บานด้วยนะครับได้มาครบเลยนะครับ ฟังก์ชันพับไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึง พวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับผมดึงลงมาตรงนี้ได้นะครับสูงต่ำเข้าออกอยู่บริเวณนี้นะครับผมดึงเข้ามาได้นะครับเวลาใช้งานเสร็จแล้วก็ ตั้งปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามานะครับรถนะครับจะสามารถขับได้ทั้งหมด3โหมดด้วยกันนะครับผมได้แก่อะไรบ้างครับเกียร์นะครับบริเวณนี้เราสามารถขับเป็นตัว D ออโต้นะครับแต่ถ้าต้องการขับสนุกขับมาตกมาที่เกียร์ S นะครับสามารถ change เกียร์เป็น manual ขึ้นลงได้เลยนะครับและที่สำคัญครับตรงนี้เราจะมี paddle shift ให้ด้วยอยู่บริเวณนี้นะครับสามารถ shift เกียร์ได้เลยนะครับในขณะขับขี่เป็นลบและบวกบริเวณนี้นะครับเกียร์จะเป็นอัตโนมัติ6 speed นะครับรถจะสามารถขับขี่ได้ทั้งหมด3โหมดนะครับ ได้แก่ครับมี Eco นะครับบริเวณนี้ครับ Power นะครับรวมถึงถ้าเราไม่กดนะครับก็จะเป็นตัว normal mode นะครับผมรถจะมีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับสามารถปิดได้ด้วยนะครับกรณีถ้าสมมติว่ารถเราต้องการแรงฉุดขึ้นนะครับสามารถปิดออกได้นะครับบริเวณตำแหน่งนะครับในเรื่องของตัว Push Start อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่วางแก้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดนะครับบริเวณนี้ได้นะครับก็คือสั่งว่าสามารถใช้งานหรือไม่ใช้งานจากคนขับได้นะครับอันนี้เซ็นเซอร์หน้าหลังสามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารกันนิดนึงนะครับผม เชิญครับ นี่ตัวนี้ติดตั้งนะครับ Fortuner สีดำเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเค โตโยต้าของเรานะครับใส่ใจละเอียดมากๆนะครับอย่างเช่นนะครับ Airbag นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับสามารถปิดการใช้งานได้ด้วยนะครับผมปิดทำไมนะครับบางทีนะครับหลายๆบ้านนะครับมี ตัวเล็กนะครับที่น่ารักนะครับต้องนั่งคาร์ซีทนะครับเราสามารถให้คาร์ซีทกลับด้านเนาะแล้วก็สามารถปิด Airbag เพื่อไม่ให้ Airbag เนี่ยกระแทกคาร์ซีทได้นะครับตัวนี้ใส่ใจละเอียดมากๆเลยนะครับผมด้านในนะครับระบบจอก็จะมี T-Connect นะครับระบบ Air Auto นะครับรวมถึงสามารถตั้ง Dual Zone แยกโซนซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้จัดเต็มนะครับทั้งความปลอดภัยนะครับผมความคงทนนะครับเรามาดูด้านหลังกันด้วยนะครับ ด้านหลังบริเวณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ล็อกกันเด็กของตัวเจ้าตัว Fortuner นะครับจะอยู่บริเวณประตูนะฮะฝั่งนี้นะครับซ้ายขวานะถ้าเผลอแบบเช็ดปัดลงอะไรเงี้ยครับเปิดจากข้างในไม่ออก ง่ายๆครับแค่เปิด center lock ครับแล้วก็เปิดจากทางด้านนอกครับแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นนะครับใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมลองดูความกว้างขวางนิดนึงนะครับ แอร์ก็จะมีแอร์โซนหลังด้วยนะครับ นะฮะนี่มีแอร์ด้านบนนะครับแอร์ด้านบนตัวนี้สามารถนะครับเปิดได้เลยนะครับเป็น auto นะครับถ้าขึ้นมาปุ๊บด้านหน้ายังไม่เปิดผู้โดยสารขึ้นมากดเองก็ได้นะครับเพราะการทำงานเขาแยกทำงานให้สะดวกมากๆเลยถ้าลงไปแล้วนะครับผู้โดยสารด้านหลังยังไม่ปิด คนที่อยู่ด้านหน้าก็สามารถเลือกปิดได้ด้วยนะครับมาครบมากนะครับ นะครับกว้างขวางครับคันเดียวจบนะครับคันนี้นะครับสวยหรูนะครับลุยได้นะครับผมตอบทุกโจทย์ของครอบครัวนะครับเราดูข้างหลังอีกหนึ่งรอบนะครับเราดูกันหลายๆรอบก็ได้เลยนะครับปุ๊บเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โอเคเปิดเสร็จปุ๊บนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใช้งานนะครับเบาะด้านหลังนะครับเราก็สามารถพับนะครับลงมานี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับใช้ตรงนี้ครับผมเป็นตัวผ่อนแรงนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับผมเรายกขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เกี่ยวนะครับเราสามารถปรับระยะได้นะว่าต้องการให้มันหย่อนขนาดไหนนะครับ อันนี้ปรับตึงมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งนิดนึงนะฮะให้ออกนิดนึง ปึ๊บแล้วก็เราก็มาล็อกตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็พับตรงนี้ลงนะครับบริเวณซ้ายขวานะครับสามารถแบ่งโซนได้เพราะด้านหลังจะเป็นอัตราส่วน 50-50 นะครับบริเวณสังเกตนะครับบริเวณที่นั่งแถว3นะครับจะเหมาะสำหรับ เด็กๆในครอบครัวนะครับแต่แน่นอนครับไม่เมื่อยแน่ๆเพราะว่าเขาจะทำเป็นชั้นนะครับก็คือว่ามีนะครับเหมือนเราวางขาลงไปเนาะนะครับจะไม่ใช่แบบพื้นเรียบนะครับอันนี้เราจะ นั่งได้สบายนะครับผมก็คือเหมือนนั่งหย่อนขาเหมือนเก้าอี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูแถวกลางกันบ้างนะครับผมตัวเบาะแถวกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้านั่งข้างหลังแล้วเนี่ยจะลงยังไงนะครับคือเวลาดึงเนี่ยมันจะมี2 step อย่างนี้เลยฮะอันนี้คือเวลาเราจะขึ้นหรือด้านหลังจะลงก็สามารถใช้มือนะครับดึงตรงนี้นะครับพับลงมาลงได้นะครับสมมติว่านี้เราเปิดปกตินะครับ นะครับขึ้นลงได้สะดวกนะครับแถวกลางนะครับยังสามารถจัดสรรได้นะครับว่าต้องการนะครับผมให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะขนาดไหนเนาะถ้าต้องการให้พื้นที่เยอะก็เราก็แค่เลื่อนมานะครับปึ๊บไหมครับผมสามารถเลื่อนแล้วก็เหลือพื้นที่ด้านหลังได้อีกนะครับผม ด้านหน้าก็ยังเหลือเยอะอยู่เห็นไหมครับจะเป็น step 2ชั้นนะครับแถวกลางเนี้ยก็จะมีนะครับผมแบ่งนะฮะตัวเบาะเป็นอัตราส่วน 60-40 นะครับพนักพิงตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็จะมีนะครับที่วางนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บลงมานะครับรวมถึงนะครับที่วางแก้วน้ำอยู่บริเวณนี้ซ่อนอยู่นะครับ สะดวกสบายมากนะครับถ้าไม่ใช้งานก็แค่ดันเข้าไปนะครับผมหรือว่าเราก็พับเก็บขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนอกจากนะครับตัวที่ชาร์จไฟด้านหลังแล้วนะครับที่เป็นตัว DC outlet แล้วยังมีเป็นแบบระบบปลั๊กด้วยครับก็คือเป็นใน100 วัตต์เนาะโน้ตบุ๊กนะครับ iPad แท็บเล็ตต่างๆนะครับใช้งานสบายมากนะครับเป็นปลั๊กเสียบได้เลยนะครับ ตอบโจทย์ของทุกท่านแน่นอนนะครับ สำหรับตัวแอร์นะครับ ตรงนี้นอกจากแถวกลางแล้วก็มีแถวหลังด้วยนะครับอ๋อลืมบอกไปครับตรงนี้แถว3นะครับเรายังมีตัวนี้ด้วยนะครับ DC outlet นะครับซ่อนอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าสมมติว่าเด็กๆในบ้านนะครับต้องการชาร์จเราก็แค่ใช้หัว DC ตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยครับผมเพราะว่าตอบโจทย์นะครับเรื่องความปลอดภัยเนี่ย5ดาวเหมือนตัวล้านเก้านะครับแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ body เดียวกันนะครับแล้วในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้150แรงม้านะครับใช้งานเหลือเฟือแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับถังน้ำมันของเรานะครับอยู่บริเวณนี้นะครับที่เติมฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ถังน้ำมันจุเต็มที่ได้ถึง80ลิตรเลยนะครับขึ้นเหนือลงใต้เนี่ยแบบคุ้มค่าที่สุดแน่นอนนะครับน้ำมันเชื้อเราสามารถนะครับเติมน้ำมันนะครับผมตัวน้ำมันดีเซลได้นะครับทั้ง B7 แล้วก็ B10 นะครับผมถ้า คำว่าดีเซลเนี้ยจะเป็นใช้คำว่า B10 เนาะนะครับจริงๆแล้วสามารถเราเติมได้สามารถเติมได้ถึง B20 เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปั๊มก็จะใช้แค่2ตัวนะครับเพราะว่าโตโยต้าของเราเนี่ยตอบทุกโจทย์เครื่องการใช้งานนะครับผมทั้งตัวระบบน้ำมันนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจตัวนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นเนาะอยากได้แบบนี้นะครับหรือว่าตกแต่งแบบไหนนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ละท่านเนี่ยแต่ละครอบครัวจะมีการชอบไม่ชอบตรงไหนไม่เหมือนกันนะครับสามารถปรึกษาไว้ได้นะครับ ออกรถตัวนี้หลายท่านอาจสงสัยแล้วเอ๊ะใช้เงินออกรถเริ่มต้นเท่าไหร่ดีนะครับตัวนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 75,000 บาทเท่านั้นนะครับก็คือสามารถแต่งเนี่ยแทบได้ทุกอย่างแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งรายการแถมและรายการที่สามารถบวกเข้าไปที่ราคารถได้นะครับอยากเพิ่มตรงไหนไม่เพิ่มตรงไหนนะครับสามารถปรึกษาเบิร์ดได้ใครมีรถคันเดิมนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นแล้วหรือว่าต้องการรถที่มันคันใหญ่ขึ้นสามารถปรึกษาได้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเบิร์ดยินดีนะครับผมอยากจะเปลี่ยนหรือบางท่านบอกว่า พี่มีรถแล้วพี่อยากขายคันนี้ส่วนต่างพี่แบ่งมาสักนิดนึงมาดาวแล้วพี่เก็บเป็นเงินสดได้ไหมได้หมดนะครับคือทุกอย่างสามารถยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนได้กับทุกท่านนะครับไม่จำเป็นต้อง fix นะครับมีอะไรสงสัยนะครับสามารถ add นะครับมาที่ไลน์ของเบิร์ดนะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดลงไว้ให้ด้านล่างเนาะแล้วก็ inbox เข้ามาในเพจก็ได้นะครับหรือถ้าเร็วที่สุดก็คือเน้นโทรเลยยิ่งดีนะครับเพราะบางทีในเพจหรืออะไรเงี้ยบางทีมันช้านะครับในการเด้งขึ้นมานะครับผมโอเควันนี้ยังไงเบิร์ดต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปูและครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนะครับที่อนุญาตนะครับให้เอารถสวยๆนะครับของพี่ปูและครอบครัวนะครับเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับยังไงก็ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับว่าครั้งหน้าเราจะรีวิวรถตัวไหนกันเนาะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆรุ่นนะครับสนใจตรงไหนปรับเปลี่ยนบอกได้เลยครับวันนี้เบิร์ดต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ชมจนจบนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นะครับสั่งเปลี่ยนเป็นของแท้เลยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับรถนะครับหรือสีดำก็ได้นะครับแล้วยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะครับดูตรงนี้ครับลายตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับอันนี้พี่ปูเป็นคนเลือกเลยนะครับเรามาชมกันนิดนึงครับรถจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับถอย4จุดนะครับผมบริเวณนี้นะครับ
สีเดียวกับตัว เป็นโลโก้แก้วตัวนี้ นะครับ หลัง
แล้วนะครับยังมีในเรื่องของตัวกล้องถอยนะครับโลโก้ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ต้องมีซอกนะครับหรือว่าไม่ครับดูครับสวยงามนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับต้องซื้อรถระบบ4
อยู่บริเวณนี้ ในเรื่องของการนอกจากสวยงาม ด้านในครับ
wheel ถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานนะครับจะมีเรื่องของการดูแลนะครับเลยนะครับผม2ดอกเลยนะครับเวลาเข้ามาที่ตัวนี้ถุงลมนิรภัยนะครับมีให้ถึง7ตำแหน่ง 7 ใบนะครับ
มีให้2 ดอกครับ ทั้งหมดเลย
ตัวนี้เราจะได้นะครับถึงตัวนี้นะครับกระจกนะครับนอกจากนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับมากๆนะครับอย่างเช่นนะครับแอร์แบ็กนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับแยกทำงานให้สะดวกมากๆเลยถ้าลงไปแล้วสวยหรูนะครับลุยได้นะครับผม
รวม รายละเอียดเราจะได้กระจก นี้นะครับ
โอเค
เวลาดึงเสร็จปุ๊บ
เปิดเนี่ยมันจะมี 2 step อย่างนี้เลยฮะอันนี้คือเวลาว่าต้องการนะครับผมให้
ได้นะครับ ก็จะมี
นะครับผมแบ่งนะฮะตัวเบาะเป็นอัตราส่วน6ที่วางนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บลงมานะครับรวมถึงยังมีเป็นแบบระบบปลั๊กด้วยครับก็คือเป็นใน100
สีเอาเลทแล้ว
วัตต์เนาะโน้ตบุ๊กนะครับ